สวัสดีครับวันนี้เคลิ้มพาเที่ยวจะพามากางเต็นท์นอนกันที่นี่ครับ นี่ครับ ปาปากยอแคมป์นะครับก็อยู่ในหมู่บ้านปาปากยอ ตำบลป่าเด็งอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีครับนี่ครับไปครับตอนนี้เคิร์มอยู่ที่ ใจกลางหมู่บ้านเลยครับนี่ครับโอ้โหเด็กๆแล้วก็ น้องๆเล่นบอลเล่กันเยอะเลยครับไปครับ ไปครับออกลุยไปที่ ปาปากยอแคมป์กันครับ ไป นี่ครับเคิร์มก็มาถึงแล้วครับโอ้โหลำธาร น้ำกำลังใสเลยครับ ไปครับเลือกมุมกางเต็นท์นอนครับ นี่นะครับเคิร์มก็จะเลือกมุมนี้ครับก็ติดกับลำธารครับโอ้โห ครับกางเต็นท์นอนเลยครับ นี่ครับเคิร์มก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยครับโอ้โหแล้วบรรยากาศดีมากๆครับดูครับ นี่ครับโหติดลำธารเลยครับ นี่ครับก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยก็ ไปครับลงอาบน้ำกันดีกว่าครับ นี่ครับอาบในลำธารเลยครับวันนี้ โอ้สดชื่นเลยครับ โอ้นี่ครับลำธารสดชื่นมากครับ ได้แช่น้ำเล่นน้ำอาบน้ำไปในตัวครับไปครับเดี๋ยว เคิร์มก็จะพาขึ้นไปชมห้องน้ำนะครับก็เดี๋ยวขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องน้ำครับว่าเป็นแบบไหนครับไปครับ นี่ครับก็มีบันได ให้เดินขึ้นไปนะครับนี่ครับ ด้านบนก็กางเต็นท์ได้นะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าลานกางเต็นท์วิวภูเขาจะเป็นแบบไหนครับ โอ้โหท้องฟ้ายามเย็นสวยมากครับ นี่ครับ โอ้ท้องฟ้าสวยมากครับ และนี่ก็คือเต็นท์ของสิงห์บอยครับเดี๋ยวคืนนี้เราก็ จะมานั่งกินข้าวบนแคร่นี้นะครับ นี่ครับแล้วนี่ก็คือห้องน้ำนะครับ กลางคืนก็มีไฟโซลาร์เซลล์ครับ นี่ครับห้องน้ำครับ นี่ครับ นี่ครับก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยครับ นี่ครับห้องน้ำ ไปครับเดี๋ยวก็รอชุดขันโตกจากครูอ้อมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกับข้าวครับว่ากับข้าวพื้นบ้าน ในหมู่บ้านปะปากยอจะเป็นแบบไหนครับนี่ครับก็อาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวเรียบร้อยครับ จากการเล่นน้ำครับแล้วก็ตอนนี้ก็ขึ้นมากินข้าวกันข้างบนครับนี่ครับนี่ครับชุดขันโตกมาแล้วครับโอ้โหนี่ครับ นี่ครับ โอ้โหน่าทานเลยครับขอบคุณนะครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับก็มีจานมีข้าวครับนี่ครับ ข้าวหอมนะครับนี่ นี่ครับโหแล้วกับข้าวน่าทานมากครับดูครับ หลั่นจริงๆครับน้ำลายหกแล้วครับไปครับกินข้าวกันดีกว่าครับมากินข้าวครับนี่ครับ ดูครับ
เยอะแยะเลยครับ
กับข้าว มาครับกับข้าวพื้นบ้านจากหมู่บ้านปะปะกยอนะครับต้องมาแล้วต้องลองครับนี่ครับมาครับโอ้โหได้บรรยากาศครับทุ่มกว่าๆเงียบสงบจริงๆครับหมู่บ้าน แล้วดูผักต้มครับ นี่ครับ
อืม
กระเจี๊ยบต้มกระเจี๊ยบต้ม ก็ราดด้วยน้ำพริกหน่อยครับ นี่ครับ ไม่เคยกินว่ะ อร่อยนะนัวดิ
อันนี้กินได้
อร่อยมากครับ ไอเนี่ยน้ำพริกเขา อร่อย น้ำพริกครับ
น้ำพริกตาลวีค่ะ
ตาลาวีนะทำจากเนื้อไก่ไหม
ค่ะ
ตาลีวี
ตา
ตาไลวี
อ๋อตาไลวี
ตาไลวี
ตาลวีก็จะเป็นหมูได้ไก่ได้ปลาได้
ตาไลวี อ๋อหมูได้ไก่ได้ปลาได้
แต่นี่ใส่ไก่มาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วอีกอย่างนึงครับ
อ่า
ต้ มนี่คืออะไรครับ
มันไม่ได้เป็นต้มอะค่ะมันเป็นแกงกะเหรี่ยงที่ใช้เครื่องพริกแกงสด อย่างถ้าพริกแกงคนไทยก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนู่นนั่นนี่
ครับ
แต่ของเราจะเป็นพริกสดตะไคร้สดกระเทียมหัวหอมตำตำโขลกๆก็แกงเลย
โห เด็ดมากอ่ะ
อืม
เนี่ยสองอย่างนี้เด็ดมากครับ แล้วก็กินคู่กับ
เพิ่งเห็น
ผักสด
ผักต้ม
ใช่ค่ะ
ผักสด
มันเหมือนอารมณ์ของคนกินน้ำพริกหล่นน้ำพริกคนไทยกับผักสดอะไร
โอ้ มากางเต็นท์แล้วก็ค่ากางเต็นท์ก็คนละ100
ใช่ค่ะถ้าลองห่วงยางก็คนละ150
นี่ครับ นี่ครับ
ถ้าขึ้นผาก็คนละ100
โอ้โหแต่เคิร์มแนะนำเลยครับกับข้าวไม่ต้องเตรียมมาครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับข้าวหมดหม้อครับ3คน อร่อยอร่อยจริงๆครับโอ้โห
ขอบคุณค่ะน้ำเย็นๆค่ะ
ครับขอบคุณครับน้ำพริกอร่อยมากครับดูครับหมดเลยนะ ครับไม่มีเหลือครับน้ำพริก น้ำพริกเขาใส่ไก่เป็นไอ้อะไรนะเป็นตอนๆเลยนะ
ก็เหมือน
น้ำปลาร้า
เหรอ
ตอนนะ
<laughs> นี่ครับน้ำพริกกินกับผักต้มอร่อยมากครับ
ต้มผักสดเนี่ย
นี่ครับโอ้โหนั่งกินกับข้าวกันได้เลยอร่อยครับ แล้วก็ได้คุยกับครูอ้อมครับ นี่ครับ ชุดนี้350ครับ เติมได้
หนึ่งรอบ
ข้าวด้วยนะ
ทั้งหมด
คือว่า3คนอิ่มเลยครับก็ตกคนละ100นิดๆครับ นี่ครับโอ้โหอร่อยเด็ดดวงมากครับนี่ครับก็ กินข้าวเสร็จแล้วก็นั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศยามค่ำคืนครับ โอ้อากาศ เย็นสบายเลยครับ สดชื่นมากๆครับ นี่ครับก็ นั่งคุยกันไปล้อมวงกันไปครับโอ้บรรยากาศเย็นสบายเลยครับ นี่ครับก็ นั่งดื่มด่ำกับ ธรรมชาติ ตอนคืนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็เดินเข้าเต็นท์กันแล้วครับ กลางคืน ที่ปาปากยอแคมป์ก็ นี่ครับมีไฟจากตะเกียงครับโห อย่างได้กับบรรยากาศเลยครับดูครับ นี่ครับเคิร์มก็นั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศธรรมชาติครับ โหสดชื่นแล้วก็ลมพัดเย็นสบายครับ แล้วก็กับข้าวขันโตกของ ปาปากยอแคมป์นี่ ยกนิ้วให้เลยครับ อร่อยเด็ดดวงมากๆครับ โอเคครับคืนนี้เคิร์มก็ เข้าเต็นท์นอนครับพรุ่งนี้เช้าค่อยตื่นมาจิบกาแฟยามเช้าด้วยกันครับ คืนนี้ก็ฝันดีครับ
เช้าแล้วนะครับตอนนี้ก็6 โมงเช้าแล้วครับไปดูบรรยากาศยามเช้ากันครับ โอ้โหนี่ครับ หน้าเต็นท์ เมื่อคืนอากาศหนาวเย็นเลยครับ เย็นสบายครับนอนสบายเลยครับ
ตื่นแล้วก็ล้างหน้าล้างตาครับ โอ้น้ำสดชื่นมากครับ สดชื่นมากครับน้ำ บรรยากาศนี้ก็กาแฟยามเช้ากันสิครับ นี่ครับก็ดื่มด่ำกับ กาแฟยามเช้าครับโอ้โหบรรยากาศสดชื่นเลยครับ ไปครับเดี๋ยวก็ขึ้นไปดูบรรยากาศ ด้านบนครับว่าลานกลางเต็นท์วิวภูเขาจะเป็นแบบไหนบ้างครับ นี่ครับก็ขึ้นบันไดของ ชาวบ้านที่ทำไว้นะครับโอ้โหบรรยากาศดีมากครับเช้านี้ นี่ครับก็คือบรรยากาศยามเช้าของลานกลางเต็นท์ของปาปากยอแคมป์นะครับ โอ้โหบรรยากาศสดชื่นมากๆครับเช้านี้ โอเคครับ EP นี้เคิร์มก็พามากางเต็นท์นอนกันที่หมู่บ้าน ปาปากยอ ตำบลป่าเด็งอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีครับ บรรยากาศดีมากๆครับที่นี่ วันนี้ก็สวัสดีครับ